ลูกชิ้นปิ้งครับลูกชิ้นปิ้งครับไม้ละสิบบาทครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงซ่านะเหรอฮะฮะมึงเป็นคนดีนะเหรอฮะมึงก็ดีนะเหรอฮะ ฮะ ฮะ เฮ้ย มึงซ่านะเหรอวะฮะมึงซ่านะเหรอฮะ
ไม่ออก จะออกหรือไม่ออก
นี่ออกไปสิ เห็นไหมเจ้าของห้องตัวจริงเนี่ยเขาจะมาอยู่แล้ว เห็นไหมน้องยอง น้องยองหนูจะได้มาอยู่ห้องนี้แล้วนะลูกหืม
พวกคุณ มันแรงน้ำใจ ลูกชิ้นปิ้งครับลูกชิ้นปิ้งครับไม้ละสิบบาทเองครับ ลูกชิ้นปิ้งครับ ไม้ละสิบบาทเองครับ เข้ามาซื้อกันได้นะครับ ลูกชิ้นปิ้งครับ ไม้ละสิบบาทเองครับ เอ้าว่าไงจ้ะหนู
พี่คะหนูเอาลูกชิ้นปิ้งสองไม้ค่ะ
สองไม้เนาะใส่น้ำจิ้มไหมครับ
ไม่ค่ะ
อืมสองไม้ไม่ใส่น้ำจิ้มนะครับรอแป๊บนึงนะ อืมสองไม้ อ่ะหนู
ขอบคุณค่ะ
อืมขอบคุณครับ ไว้มาใหม่นะ
ค่ะ
ลูกชิ้นปิ้งครับ สิบบาทเองครับลูกชิ้นปิ้งไหมครับ ไม้ละสิบบาทครับผม ลูกชิ้นปิ้งไหมครับ ไม้ละสิบบาทครับ
เอา ลูกชิ้นปิ้งห้าไม้ค่ะ
ห้าไม้ใส่น้ำจิ้มไหมครับ
ไม่ค่ะ
โอเคครับรอแป๊บนึงนะครับ
เท่าไหร่คะ
อ่าห้าสิบบาทครับ
เดี๋ยว อุ๊ย เฮ้ยโจรโจรโจรค่ะโจรขโมยกระเป๋าค่ะ
คุณ เดี๋ยวผมฝากดูร้านแป๊บนึงนะ
โอเคค่ะ ช่วยด้วย กระเป๋าตังค์บัตรประชาชนเฮ้ย คุณ คุณเป็นไงบ้างคะ
นี่ครับกระเป๋าคุณ
คุณโดนอะไรมาบ้างคะเนี่ยงั้นเดี๋ยวฉันเอาเงิน หนึ่งพัน บาทเป็นสินน้ำใจที่คุณช่วยฉันนะคะ
เออ ไม่เป็นไรครับแค่คุณจ่ายค่าลูกชิ้นก็พอแล้วครับ
ฉันขอบคุณคุณมากจริงๆนะคะ
ลูกชิ้นปิ้งครับไม้ละสิบบาทครับ ลูกชิ้นปิ้งครับลูกชิ้นปิ้งครับไม้ละสิบบาทครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงซ่านะเหรอฮะฮะมึงเป็นคนดีนะเหรอฮะมึงก็ดีนะเหรอฮะฮะ ฮะ เฮ้ย มึงซ่านะเหรอวะฮะมึงซ่านะเหรอฮะ โถย ส่วนเนี้ย กูขอนะ
โอ๊ย
อ้าวแล้วนี่ไปโดนอะไรมาเนี่ยเหรอ
เออผมช่วยผู้หญิงคนหนึ่งที่โดนกระชากกระเป๋าอะครับ แล้วโจรมันกลับมาทำร้ายผมทีหลัง
โอ้ยไอ้โง่ จนแล้วยังไม่เจียมจะไปเสือกเรื่องชาวบ้านเขาอีกไม่ตายก็บุญหัวแค่ไหนละ ช่างเหอะยังไงไอ้ค่าเช่าบ้านเนี่ยก็ต้องจ่ายฉันด้วยนะนี่มันเลยกำหนดเวลามาตั้งนานแล้ว ฉันให้เวลาแกแค่วันนี้วันเดียวนะถ้าแกหาเงินมาจ่ายให้ฉันไม่ได้แล้วก็ แกกับยายอ่ะย้ายออกไปเลย บอกยายแกด้วยล่ะ
ต้น ต้นเป็นไรลูก ต้นเป็นไรลูกฮะ เป็นไร ใครทำอะไรหนู
ยาย
จ๋า
วันนี้ต้นขอโทษนะ พอดีมันเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นอ่ะ
เกิดเรื่องอะไรลูก
ต้นเลยไม่ได้ซื้อข้าวมาให้ยาย
โอ้โหไม่เป็นไรลูกนะไม่เป็นไร
ยาย
นะ
เรากินน้ำเปล่าประทังชีวิตไปก่อนนะ
ไม่เป็นไรอะลูก
ไว้พรุ่งนี้ต้นหาเงินซื้อข้าวมาให้เรากินนะ
จ้ะลูกเจ็บมากไหมลูกยายอะโชคดีเหลือเกินที่มีหลานกตัญญูแบบลูก แต่ยายอะไม่ดีเองยายไม่มีสมบัติ ยายไม่มี มรดกไว้ให้หนูเหมือนคนอื่นเขาต้นถึงจะต้องลำบากแบบนี้อะลูก ไปโดนเขาทำร้ายมา
ต้นไม่เคยคิดว่าต้นลำบากเลยครับยาย แค่ต้นมียายอยู่ข้างๆแค่นี้ต้นก็มีความสุขแล้วครับ ยายคนเดียว ต้นเลี้ยงได้ แต่วันนี้มันเกิดเรื่อง ต้นนั้นก็ของเสียหายหมดเลยครับยาย
ไม่เป็นไรลูก
ยาย เมื่อเย็นอ่ะต้นเจอพระเอื้อม เขาทวงค่าเช่าบ้านด้วย
โอ้เหรอเอื้อมเหรอ ไม่เป็นไร เอื้อมเดี๋ยวยายไปพูดกับเขาเองนะลูกนะไม่ต้องเป็นทุกข์นะลูกนะ
ครับยาย
อดทนนะลูกเจ็บมากไหมอะ ยายสงสารหมูเหลือเกิน
น้องยอง
โอ้ย
น่ารัก
ร้อนจริงเลยข้างนอก
อือหือหอมมาก อาบน้ำ อาบน้ำแล้วหอมจังเลย
แหม เล่นกับหมาสบายเลยนะ
อยากจังอยากจังเลยลูก แม่ ฉันอยากทำห้องส่วนตัวให้เจ้ายองอ่ะ
โอ๊ย บ้านเรามันห้องมันมีแล้วจะไปเอาห้องที่ไหน
อืมก็ ห้องที่สองยายหลานนั้นเช่าอยู่ไงแม่ หนูว่าเอาห้องนั้นมาทำห้องให้เจ้ายองดีกว่าเนาะน่าจะยังนะ
แบบนั้นเราก็เสียรายได้อะดิ
โหแม่ ค่าเช่าไม่กี่บาทเนี่ยโหแล้วอย่างนะสองยายหลานนั้นก็จ่ายบ้างไม่จ่ายบ้างอ่ะหนูว่ายึดมาเหอะ
อ่า เอาอย่างนั้นก็ได้
หนูจะมีห้องส่วนตัวแล้วนะ
ยายทำแผลให้แล้วนะลูกนะไม่เจ็บแล้วนะ จ้า
ว่าไงยาย ฮะเลยกำหนดเวลาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนี่ยเมื่อไหร่จะจ่าย
ฉันยังไม่มีพอดีต้นอ่ะ มันโดนพังร้านร้านพังเสียหายหมดเลย
โอ๊ยฉันไม่สนหรอกนั่นมันไม่ใช่ปัญหาของฉันเนื้อเมื่อเช่าห้องอยู่อ่ะจ่ายบ้างไม่จ่ายบ้างแบบเนี้ยมันใช้ได้ที่ไหนเหรอถ้าไม่มีเงินจ่ายนะฉันจะยึดห้องคืนยายอะเก็บข้าวเก็บของแล้วก็ย้ายออกไปเดี๋ยวนี้เลย
ขอร้องละ อย่าไล่เราสองคนเลยนะ ถ้าไล่เราแล้วอ่ะเราสองคนยายหลานจะไปอยู่กันที่ไหน
โอ้ยฉันไม่สนใจหรอกนะอันนั้นมันเรื่องของพวกแกไม่จ่ายก็ไสหัวออกไป
ไม่มีน้ำใจ ห้องนี้ก็ไม่ได้ช้ำทำอะไรนี่ครับ จะยึดไปเพื่ออะไรอ่ะ
จะเอาไปทำห้องหมาให้หมามันอยู่อ่ะ ดีกว่าพวกแกอยู่อีก
แรงน้ำใจ
ไม่มีเงินจ่ายจะยึดปากดีอีกไอ้ไปออกไปเดี๋ยวนี้เลยออกไป ออกไป มานั่งเฉยอยู่ได้ออกไปเดี๋ยวนี้เลยบอกให้ออกไปเดี๋ยวนี้ไง นี่ เฮ้ยนี่ออกจะออกหรือไม่ออก
นี่ออกไปสิเห็นไหมเจ้าของห้องตัวจริงเนี่ยเขาจะมาอยู่แล้วเห็นไหมน้องยองน้องยองหนูจะได้มาอยู่ห้องนี้แล้วนะลูกหืม
พวกคุณ มันแรงน้ำใจ ไม่สงสารคนแก่บ้างเหรอครับ
แรงน้ำใจตรงไหนฮะ ฉันให้แกอยู่ทุกวันเนี่ยบุ้มโคแค่ไหนแล้วไม่มีปัญญาจ่ายอ่ะก็ออกไปบอกว่าไงจะให้หมาอยู่
ยกห้องให้หมา แล้วไอ้คนโอบเนี่ย
ก็ใช่
มันได้เลยครับ
หมาอยู่ยังมีประโยชน์กว่าพวกแกอีกไปออกไปเดี๋ยวนี้เลย
สงสัย เลี้ยงหมา ต้องสันดานมันหมา
นี่ปากดีนักนะแก ไปเลยออกไปเดี๋ยวนี้
ใจร้ายไปเถอะลูก ไม่ต้องอยู่แล้วเราไปกันเถอะ
ครับยาย
ไปออกไปเดี๋ยวนี้บอกให้ออกไป จะไปอยู่ที่ไหนกันก็ไปเลยไป เฮ้ย เรื่องมาก ไป
ใจร้าย
ยาย
จ๋า
คืนนี้ เราจะนอนที่ไหนกันดีอะยาย
เราก็คงจะต้องหานอนข้างถนนนี่แหละลูก ไม่เป็นไรอะเนอะ
ครับ ยายหนักไหมครับ
ไม่หนักอะลูกไปแหละไม่ต้องห่วงยาย
ระวังระวังนะครับ
ยาย
นี่ คุณจำฉันได้ไหมคะที่ คุณช่วยเหลือฉันเมื่อวานนะคะ
อ๋อแม่หนูคนนี้เองเหรอ ที่ต้นไปช่วย จนโดนพังร้านเนี่ยเหรอ
ฮะ โดนโจรมันพังร้านเลยเหรอคะ เฮ้ยแล้วนี่ บาดแผลที่โจรมันทำเหรอคะ
เออ ไม่เป็นไรหรอกครับ
ฉันขอโทษแล้วก็ขอบคุณคุณจริงๆนะคะ
ไม่เป็นไรหรอก เราคนไทยด้วยกันมีอะไรก็ต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะ
เออแล้ว คุณยายกับคุณขนของไปไหนกันคะเนี่ย
อ๋อ โดนไล่ออกจากห้องเพราะไม่มีเงินค่าเช่าห้องเขาไง ก็เลย สองคนยายหลานก็ต้องออกมาแหละ
ไม่ใช่หรอกยาย เขาหาเรื่องที่จะไล่เราตั้งนานแล้ว เขาจะเอาห้องเช่าเราอะไปทำห้องหมา
ฮะ คนแรงน้ำใจแบบนี้ก็มีด้วยเหรอคะ แล้ว คุณยายกับคุณมีห้องเช่าใหม่หรือยังคะ
โอ้ยยายอ่ะไม่มีเงินค่าเช่าห้องหรอก จะไปหาห้องเช่าที่ไหน
เอ้าแล้วจะไปนอนที่ไหนกันล่ะคะ
ก็ข้างทางนี่ละจ้า
เฮ้ย เจ้าของบ้านนี่ใจร้ายใจดำจริงๆเลยนะคะหนูถามได้ไหมคะว่าบ้านหลังไหน
บ้านหลังสีขาวต้นไม้เยอะๆที่ซอยสองนั่นแหละครับ
อ๋อ บ้านแม่เอื้อมเหรอคะ
อ้าว อะไรหนูรู้จักแม่เอื้อมด้วยเหรอ
คุณยายกับคุณไม่ต้องไปนอนข้างถนนแล้วนะคะเดี๋ยวฉันเป็นคนช่วยเอง
ไม่เป็นไรหรอกครับ เกรงใจมากๆครับ
ไม่เป็นไรค่ะตอบแทนที่พวกคุณช่วยฉันจนต้องหอบข้าวหอบของมาแบบนี้ แม่เอื้อมนะแม่เอื้อม
ไอ้เต้าตัวเล็กของมามีจะได้มีห้องเป็นของตัวเองแล้วนะดีใจไหมลูกดีใจไหมคะอืมอืมอืมน่ารักจังเลย
คุณนุช เออสวัสดีค่ะคุณนุช
สวัสดีค่ะคุณเอื้อมคุณอัน
คุณนุชทำไมมากับเออ
คุณต้นเป็นผู้มีพระคุณกับนุชค่ะ ได้ข่าวว่ายึดห้องคุณต้นกับคุณยาย แล้วจะเอาไปทำห้องหมาเหรอคะ
ใช่ค่ะพอดีอยากให้เต้ายองเนี่ยมีห้องส่วนตัวเป็นของตัวเองนะคะ
ตลกดีนะคะจะยึดห้องคนเอาไปทำห้องหมา ถ้างั้นน่ะฉันขอยึดบ้านหลังนี้คืนนะคะ
ฮะ ยึดบ้านคืน
ยึดยึดคืนเหรอครับหมายความว่ายังไงครับ
ฉันเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ค่ะ ฉันให้ป้าเอื้อมเช่าบ้านหลังนี้ แต่ป้าเอื้อมทำผิดสัญญาค่ะ เอาบ้านเช่าไปทำห้องเช่าอื่นต่อ ถ้าฉันฟ้องเนี่ย ป้าเอื้อมก็คงต้องเสียหลายแสนนะคะ
ฮะ หลายแสนเลยเหรอ
แต่ฉันก็สงสารนะคะ ถ้าป้าเอื้อมย้ายออกวันนี้ฉันจะไม่ฟ้อง
ไม่ได้นะคะคุณนุช คุณนุชจะให้เราออกไปไม่ได้นะคะที่คุณนุชพูดเนี่ยคุณนุชพูดเล่นใช่ไหมคะ
ฉัน พูดจริงค่ะ
คุณนุชขอร้องค่ะขอร้องนะคะอย่าไล่พวกเราออกเลยนะคะขอร้องนะคะนะนะคุณนุชนะ
คุณนุชคุณนุชอย่าไล่พวกเราเลยนะคะ
ค่ะ
เราเราสองคนแม่ลูกจะไปอยู่ไหนล่ะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งคุณนุชก็มีบ้านหลังใหญ่ๆตั้งหลายหลังอะค่ะแล้วจะเอาบ้านหลังเล็กแบบนี้ไปทำอะไรอะคะ
ฉันก็จะให้คุณยายกับคุณต้นอยู่แทนไงคะ
คุณนุช คุณนุชให้ เอาให้ยายกับหลานเนี่ยอยู่อ่ะ เขาไม่มีปัญญามาจ่ายค่าเช่าหรอกค่ะคุณนุชคุณนุชอาจจะเสียรายได้ไปเปล่าๆนะคะ
แล้วใครบอกว่าฉันจะให้คุณยายกับคุณต้นจ่ายล่ะคะฉันจะให้อยู่ฟรี
ขอความเมตตาเราด้วยนะคะคุณนุชขอร้องนะคะคุณนุช
ขอความเมตตาเหรอคะ แล้วคุณมีความเมตตากับคุณยายกับคุณต้นไหมคะ รู้สึกหรือยังคะตอนโดนไล่ออก ต้องโดนกับตัวบ้างสินะคะถึงรู้สึก พวกคุณสองคนออกไปได้แล้วค่ะ อย่าให้ฉันต้องแจ้งตำรวจ
โอ้ยคุณนุชแล้วเราจะไปอยู่ที่ไหนล่ะคะคุณนุชเราไม่มีที่ไปจริงๆอะ
เชิญค่ะ
คุณนุช
คุณนุชคะ
คุณ คุณ
ขอลองนะคะคุณนุช
คุณนุชเราไม่อยากไปอะเราไม่มีที่ไป
เชิญค่ะ
ไปก็ได้
คุณยาย คุณต้นคะ คุณอยู่บ้านหลังนี้แทนนะคะ คุณไม่ต้องไปนอนข้างถนนแล้ว แล้วฉันก็จะให้อยู่ฟรีด้วยค่ะ
โอ้ขอบคุณมากเลยนะหนู ช่างมีน้ำใจอะไรอย่างนี้
ขอบคุณมากเลยนะคุณนุช ขอบคุณจริงครับ
ค่ะ
เราแม่มีบ้านอยู่กันแล้วลูกจ้า
เราจะมีบ้านกันแล้วนะยาย เราจะมีบ้านแล้วครับยาย
เพราะความกตัญญูของหนูความดีของหนูนะลูก
ครับยาย